ขับไม่โหดใช้งานทั่วไป
<laughs> อินเดีย
แต่น่าจะได้ยินเสียงยางใช่ไหม
<laughs> ไม่โหด
ไม่โหดใช้งานทั่วไป
ใช้งานทั่วไป
เชื่อว่ารถทุกคันที่มาทดสอบก็คงนั่งเหมือนผมนี่แหละ แค่พูดก็ยากแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะครับกลับมาพบกับพวกเรา ECU Shop นะครับผม ซึ่งครั้งเนี้ยคลิปนี้พวกเรากำลังจะไปกันที่เชียงใหม่
บอกเลยว่าวันนี้เรามี test รถนะครับ เป็นรถ
Fortuner และ Revo สองพันยี่สิบ
อ่า โฉมใหม่เลยโฉมล่าสุดนี่เลย ถามว่าเอ้ามันแค่ minor change ทำไมต้อง test ด้วยพี่ดุ๊ก
หลายคนอาจจะงงก่อนว่าเราเป็นสื่อมวลชนเหรอทำไมเราต้องมา test รถ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
จริงๆคือเราอะผลิตกล่องรุ่นใหม่
ก็คือ Ultra Boost รุ่นใหม่
Ultra Boost เนี่ยแหละครับผม
เครื่องยนต์ยังคงเป็นรหัส ที ดี เหมือนเดิม แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตรงอ่าเรื่องกล่อง ECU รูปแบบใหม่ หัวฉีดรูปแบบใหม่ แล้วก็ turbo รูปแบบใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็มีการออกแบบกล่องใหม่เพื่อให้รองรับกับ Fortuner หรือ Revo ตัว สองพันยี่สิบ นี้เลย
ซึ่ง ไม่ใช่แค่กล่องที่มันเปลี่ยนไประบบสายไฟ harness มันก็เปลี่ยนไปเช่นกัน
ใช่เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาไปดู
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เส้นทางแต่ละเส้นทางและการที่เราไปทดสอบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างกล่องแต่ละรุ่นของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะออกมาขายครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่
เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม
เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ระยะทางเจ็ดร้อยกว่าโล
เดี๋ยววันนี้จะให้ดูหนึ่งคันก็คือคัน
prerunner
prerunner
สองจุดสี่
สองจุดสี่ คันนี้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่า
ขอกุญแจ
เป็นไงบ้าง
นี่นี่มาดูเกน้ำมันเนี่ย
ไหนไหนไหน
ขับตั้งแต่สำโรง
เฮ้ย
มา
โอ้
จนถึงที่นี่ ดูอัตราสิ้นเปลือง
ส่วนนี่นี่นี่ตัวกล่อง
นี่เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ใส่กัน
<laughs> ดูดีๆปากกาปากกงปากกาเขียนอยู่เลยเนี่ย test จริงๆ ตัว test จริงๆ ไม่ใช่ตัวขาย เรา test จริงๆ ใส่จริง เปิดโหมด นี่เปิดโหมดสองอยู่ด้วย test จริงนะครับที่โหมดสองโอเคผ่านไปแล้วครับหนึ่ง station กับการทดสอบ วิ่งระยะทางไกลก็คือวิ่งต่อเนื่อง รวมเกือบสิบชั่วโมงได้เนี่ย
ใช่ใช่ประมาณสิบชั่วโมง
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเป็น station ก็คือวิ่งขึ้นเขาแล้ว ถ้าในแผนจะเป็นดอยอ่างขางใช่ไหมพี่ดุก
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เจ็ดโมงเช้า
test เจ็ดโมงเช้าเราจะ test สมรรถนะจริงๆแล้วว่า ขึ้นดอยอ่างขางไหวไหมขึ้นสบายไหม ตัวเครื่องยนต์ จะทนได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูครับ
อ่าครับตอนนี้เราก็ขึ้นมา ทางขึ้นเขากันละ แล้วเขาตอนแรกเนี่ยที่ประชุมกันเขาบอกว่าทางทีมทดสอบเนี่ยเขาบอกว่าขับไม่โหดใช้งานทั่วไป
เหี้ย
แต่น่าจะได้ยินเสียงยางใช่ไหม
ไม่โหด
ไม่โหดใช้งานทั่วไป
ใช้งานทั่วไป
พูดเลยว่าเกรงมาก
บอกเลยว่าไปถึงจิ๊บยางตลอด
ใช่ โอ้ย เอ้ยคุณพระ โอ้โห แม่ revo นี่เขาไปได้นุ่มจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าเป็นยังไงมั่งกับเส้นทางนี้ แต่ยังไม่มีรายงานนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า เชื่อว่ารถทุกคันที่มาทดสอบก็คงนั่งเหมือนผมนี่แหละ แค่พูดก็ยากแล้ว
เรียบร้อยครับฝนตกครับ
ยังหนัก
หนักมาก
ครบทุกรสชาติจริงๆเฮดเจ๊
เราเล่าทีละเหตุการณ์เลย
อ่า
จังหวะขาขึ้นผมคือผมนั่งทั้งสามคันเลยก็คือ เหยียบคันเร่งสุดเลยคาไว้เลย
อือฮึ
แล้วก็ลากขึ้นไปอย่างนั้นนะ
จัด
จังหวะลงเบรกช่วย คือจังหวะลงปกติถ้าคนเราทั่วไปก็คือลงก็ปล่อยให้มันไหลพอจังหวะจะขึ้นเราก็กดส่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้ไม่ปล่อยไหลลงจนถึงเกือบหยุด
อ่าทำไมไม่ได้ใจแบบนั้นเมื่อกี้ผมได้มีโอกาสนั่งไปคันหนึ่งเป็นเกียร์ธรรมดา ผมไม่เจอเบรกเลย engine brake ล้วน
อ่าใช่ใช่พอ
โอ้โหยังโหด
พอ พอมาเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย รอบรอบเครื่องนี่คาอยู่เกือบ
เกือบสี่พันอ่ะ
เกือบสี่พันตลอดทั้งทาง ผมลืมบอกว่ารถที่ test มีถ่วงน้ำหนักที่ท้ายรถด้วย
ใช่ใช่ทุกคันถ่วงน้ำหนักหมด
อย่าง revo สองคันที่ผมนั่งไปคืออ่าถ่วงน้ำหนักที่ท้ายรถอยู่ ประมาณ ไม่ใช่ประมาณห้าร้อยโลเลย เรา
หลายคนอาจจะงงทำไมถ่วงเยอะ
ก็คือเขา test จริงๆว่า
เมื่อรถ
เมื่อรถมีน้ำหนัก
ใช้งานมีโหลดมีทุกสิ่งอย่างขึ้นมาเนี่ยรถอ่ะมันยังไงก็ไหว
ใช่ ก็ อ่า
แต่เมื่อใส่กล่องเข้าไปอ่ะ
มันดีขึ้นไหม
มันดีขึ้นไหม
มันแตกต่างจากเดิมยังไง
กำลังเครื่องยนต์มันเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ท้ายรถนะ ในรถคนนั่งไปอีกห้าคน
อืม
รวมๆแล้วก็ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าโล
อ่าฮะ
ส่วนคัน fortuner ก็คือนั่งเต็มเบาะ
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งก็นั่นแหละตามนั้นนะ
เอาครบ
แล้วก็ด้านหลังรถ
อ่าฮะ
ผมแอบเห็นน่าจะมีถ่วงอีกสามสิบโล ก็คือจำลองว่าคือสัมภาระ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้จะ test รูปแบบไหนคือ อย่างที่บอก เราเป็นผู้ติดตามเรามาแอบถ่าย
ใช่
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะ test ยังไงอย่างวันเนี้ย
ยังไง
ยังยังเหนือความคาดหมายเราเลยว่าเขาจะ test โหดขนาดนี้เลยเหรอ ไอ
ตอนแรกเราก็คิดว่าก็ขับขึ้นลงเขาก็ปกติอ่ะไม่น่ามีอะไร โหดโหดเดี๋ยวไปดูต่อพรุ่งนี้เป็นยังไงครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ผ่าน ไร่ข้าวโพดของ ชาวบ้านชาวเขาชาวบ้านชาวเขาอะไรพวกนี้ออกมาเมื่อกี้ก็ได้มีทั้งฝนตก
เมื่อกี้คือครบทุก station เลยคือ
ครับผม
วันนี้อาจจะ test ไม่โหดเท่าเมื่อวาน เราได้เจอทุกสภาพการขับขี่เลย ทั้งอ่ามีเนินถนนชัน
ถนนขรุขระถนนเลนเลนนิด
อ่าใช่ แล้วก็ฝนตกด้วย
ๆใช่ครับ
หลักๆที่เมื่อกี้เราขับตามเขาก็คือจะเป็นการ test ขับใช้งานจริง
ใช่ครับ
ขับแบบขับปกติแล้วไม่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 ใช่ ถลุงเครื่องแบบรอบเมื่อวาน
อ่าฮะเท่าที่ดูก็ผ่านหมดครับกล่องก็
วัน
ช่วยเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ได้อย่างดี เอาละครับก็สำหรับวันนี้เราก็ขึ้นมาจนถึงจุดชมวิวแม่แจ่มแอร์
แม่แจ่มแอ่
อ่าฮะก็เรียกว่าเป็นจุดที่มีวิวสวยๆให้ชมโดยที่เราได้นำเจ้า
<laughs> แล้วก็เป็น
Revo และ Fortuner
Revo สองจุดสี่
สองจุดสี่ รุ่นใหม่ครับ ที่ติดตั้งกล่อง
ใช่
Ultra Boost รุ่นใหม่ของเราเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็ส่วนวันนี้เราก็ขึ้นมา test อยู่
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยตอนแรกเราจะไปทางฝั่งอินทนนท์แต่ว่าพอดีว่าเขาปิด
เปลี่ยนแผนนิดหน่อย ตอนแรกเราไป อ่า ได้
เราก็เลยวิ่งอ้อมมาอีกด้านหนึ่งตอนนี้ก็มาที่จุดชมวิว
แม่แจ่ม
แม่แจ่มแอร์
แอ่
โดยที่อัตราสิ้นเปลืองนะครับที่คร่าวๆเนี่ยขับไฮเวย์ทางปกติมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก
อ่าใช่
กิโลเมตรต่อลิตรพอขึ้นเขาเนี่ยที่ต้องใช้คันเร่งค่อนข้างเยอะ
อ่าใช้กำลังค่อนข้างเยอะ
อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมื่อกี้ได้ยินว่า สิบสอง กลาง
มั่นใจได้ว่ามันไม่ได้
ใช่ไม่ได้กินมากกว่าเดิม
กินมากกว่าเดิม
แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยดีขึ้นเร่งแซงง่ายปลอดภัยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าคลิปหน้าพวกเราจะไปรีวิวไปทดสอบหรือว่าจะทำคลิปอะไรมาให้ดูกันอีกครับ
แล้ว อะไร ใช่ครับ ตอนนี้
โอเคครับ
น่าจะป่วยแล้วฝน
ใช่ฝนตก
ลงไม่แล้ว
โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ